เบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ
อย่ามาถ่ายได้ปะ
สาวแหล่ลืมพอกผิวครับ ลืมพอกผิวก่อนขึ้นเวที
อย่ามาหัวเราะ ตัวเองไม่ได้เต้นอ่ะแล้วไปซ้อมเต้นอย่าเพิ่งมาเวทีเสร็จตั้งสาม
เอาทำไมไม่พอกตั้งแต่ก่อนนู่น
เขาเรียกขึ้นไปแล้ว ไม่เห็นไง
อ๋อไปซ้อมเต้นก่อน
ใช่
อ๋อไปซ้อมเต้นก็เลยลงมาพอกผิวไม่ทัน
แป๊บเดียวไง
เพราะว่าต้องลงมาแต่งหน้าคอนเสิร์ตอีกใช่ไหม โอ้ยไปเบิ้งได้ไหลนะครับเบิ้งเอาเด้อเออ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่เลยเนี่ย
จัน
มาถ่ายคลิป
เรื่องพอกผิว เรื่องพอกผิวขึ้นเพลง
ดูทรงผมก็ไม่อะไรเลยตั้งแต่
แล้ว เดี๋ยวว่าพอก
ไม่ได้
มาพอกตอนนี้บ่วะเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าพอกตอนนี้อีกบ่
ก็สปอนเซอร์ไง
อ๋อร้องสปอนเซอร์อีก2เพลง
อุ้ยเขาก็รู้หมดสิเบื้องหลัง
<laughs> เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
เอาแป้งโป๊อีก ทั้งหลังอ่ะ
เดี๋ยวข้างหลัง ไม่ได้เลยวันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนก็ไม่ทำขนตาก็ไม่ได้ติดอะไรเลย
<laughs> คนละสีเลยเหรอก็เอ็มมี่
ไม่ได้อ่ะ
เอาเฮ็ดผมระบาดเนี่ยเอา เปล่าระบาดเนี่ย
กดดันเหรอ
เร็ว
โอ๊ย
นี่ครับ ลืมพอกผิวขึ้นเวที ไปเบิ้งนะครับผู้ใดเบิ้งในไลฟ์สดครับผมสิเห็นความแตกต่างเลยครับ โอ้ย
เขารู้หมดเลยอ่ะ
<laughs> เอาเนื้อหัวมันกันไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ๋อเปลี่ยนทรงผมเฉยๆเวลาขึ้น เพลงสปอนเซอร์เปลี่ยนแค่ทรงผมเหรอ
ใช่เปลี่ยนแค่รองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าด้วย
ไม่จริงๆผมตรงนี้เราต้องขึ้นตั้งแต่เพลงเปิดใจสนามใจแล้วแต่ว่ามันไม่ทันไง เข้ม ทาหลัง ทาเองไม่ได้
ออกหลัง
แขนถึง เร็ว
พอกพอกพอก อ้าว พอกแบบมะนาวนั่นมันทาแป้งใส่น้ำ เอามันขาวเลย มันได้เลย บ่เสียลองโปะแป้งไปเบิ่งเนี่ย
ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
เออ เร็วเด้อสิฮอดเลยเด้อ เหลืออีกจักเพลง
เพลงที่เพลงสุดท้าย
จบเพลงนี้กันเลย
ใช่
ฟ้าวแม่ ฟ้าวใส่เกิบแล้วไม่หยัง
อีกเพลงนึง
เอาเหรอ เออ โอเคโอเค ไปเอาใจซอย เร็วๆ ไป โอ้ย ไม่ดิ ไปแล้วครับ อะไรกับแม่ ไอ้มอดบัวหูเด้อ อยู่ ส่วนกับพ่อไอ้แหลมอ่ะ
ว่าไอ้มอดที่ใส่ไอ้มอดไอ้มอด
สวัสดีครับผู้สาว ได้เบอร์เทคนิคการแต่งหน้าตลกเนี่ยคือแต่งยังไงให้ตลก
จักแล้วแต่ง
ฮะ
แต่งลงสิแล้ว
แต่งแบบดำดงนี่ตลกบ่
บ่รู้คือกัน สไตล์ไผสไตล์มัน
แต่สไตล์ยายเบอร์เนี่ย
ก็แต่งลงสิแล้วค่ะ
แล้วแต่มือ ไปแล้วครับยายเบอร์บัดนี้ โอ้ย ลงได้บ่เนาะบัดนี้ บานิกะชิ ไปแล้วครับย้ายเบอร์ไปแล้วนะครับ เอามานะหน่อย เดี๋ยวไปนำหาไอ้หมอดด้วยครับ อยู่ใส่เห็นบ่
บ่เห็น
เพิ่นเตรียมตัวขึ้นตลกบ่
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นดี
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ ไปไหนกับพ่อ โอ้ยไอ้คำหมอดสวัสดีครับ
ใส่
ไอ้คำหมอดสวัสดีครับ
ไปย่างวนหาไป แม่เป็นอีเบอร์บอกว่าจะไปทางไหนนี่เป็นตัวไปที่
ไอ้ยายแหลมมาละ หลังรถพ่วงนั่นล่ะ FC เพิ่นซื้อเสื้อให้สองตัว
XL กับ L เสื้อนี่ก็บ่ค่อยมีได้เบิด ใส่มันเบิด ตอนนี้ไซส์ยังขาดอยู่นะครับ ตอนนี้สั่งอยู่
หลายแล้ว หลายงานปิดทองฝังลูกนิมิต
ก็เริ่มกำลังมา
อยากเห็นงานปิดทอง
ขาดแล้วกับบ้านมาเด้
ฝังลูกนิมิตนี่แหละ ไปที่เป็นโค้ชงานวัดเลย